สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านนัสลาลมของสะสมนะครับซื้อขายเหรียญจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับร้านผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อนๆไม่มีสาขาที่ต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนทั่วประเทศไทยก็คือ ซื้อขายกันได้นะครับส่งเหรียญมาขายได้นะครับแล้วก็สั่งซื้อเหรียญก็สั่งได้นะครับ ก็ไม่เป็นปัญหานะครับเพื่อนๆกับการซื้อขายกับทางช่องนะครับ ก็ ช่อง YouTube นะครับ Saranromcoinchannel นะครับนี่นะครับ ก็ช่องหลักๆนะครับ SaranromCoinChannel นะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อทางร้านนะครับ line ID 0954124443 นะครับเพื่อนๆก็วันนี้ขอมาพูดเรื่องนี้นิดนึงนะครับเรื่องเหรียญ ในกลุ่มเหรียญ Error Coin นะครับที่ผมประกาศรับซื้อไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งมาติดตามแล้วก็ผู้สนใจใหม่ๆนะครับก็เข้ามาสอบถามส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับเพราะว่าเหรียญกลุ่ม Error Coin ตัวเนี้ย ไม่ต้องดูปีพศนะครับดูที่ความผิดพลาดของตัวเหรียญ นะครับก็มีราคานะครับราคารับซื้อ อยู่ที่200ถึง 2,000 บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับลักษณะของความผิดพลาดนะครับก็ เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่รับซื้อเลยนะครับก็จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้นะครับก็คือตัวอย่างเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อไปนะครับ อันนี้คือไม่ต้องดูปีพศนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็คือด้านหน้านี่นะครับส่วนใหญ่จะเกิดในเหรียญ10 บาทนะครับที่สังเกตได้ชัดที่สุดนะครับเหรียญ1 บาท2 บาท5 บาทก็มีปั๊มเคลื่อนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหรียญ10 บาทเนี่ยจะเป็นอะไรที่สังเกตได้ง่ายที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นโลหะ2สีนะครับมีขอบนิกเกิลแล้วก็ไส้ในนะครับการเคลื่อนจะสังเกตได้ง่ายนะครับนี่นะครับดูด้านหน้าอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าพลิกดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับเหรียญกลุ่มนี้คือเหรียญกลุ่ม Error Coin นะครับเพื่อนๆในกลุ่มซื้อขายบางทีก็เรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อน เหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับหรือว่าเหรียญไส้เลื่อนนะครับไส้แตกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ผมคลิปนี้ขอเรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนก็แล้วกันนะครับนี่นะครับ ปั๊มเคลื่อนยังไงนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ นี่นะครับท่านที่ไม่เข้าใจนะครับที่เคยทักมาสอบถามผมนะครับเนี่ยดูคลิปนี้เลยผมมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูลักษณะเหรียญตัวนี้นะครับขอบนอกนี่นะครับล้นเข้ามาด้านในนะครับสีขาวๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ขอบนอกล้นมาด้านในนะครับราคาจะถูกหรือแพงนะครับขึ้นอยู่กับการล้นเข้ามาด้านในของตัวนี้นะครับสีขาวๆนี่แหละครับ ที่ล้นเข้ามาในไส้ในตัวนี้แหละคือตัวบอกราคานะครับว่า ราคา เท่าไหร่สูงหรือแพงนะครับยิ่งล้นเข้ามาเยอะๆราคาก็จะยิ่งสูงนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้าเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน เท่าไหร่นะครับแต่พอพลิกดูนะครับ นี่นะครับก็ เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับเหรียญตัวนี้ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งชนิด ที่ทางช่องรับซื้อนะครับแล้วก็รับซื้อมานานแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆยังไม่เข้าใจนะครับยังสอบถามกันเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะครับผมอธิบายได้นะครับเพื่อนๆเพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ไปหามาขายกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับรับซื้อนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแบบที่ไม่ได้รับซื้อด้วยนะครับ นี่นะครับขอบนอกล้นมาด้านใน เห็นไหมครับอันนี้ชัดเจนนะครับ เนี่ยครับสีขาวๆล้นมาด้านในนะครับหรือว่าไส้ในตัวนี้นะครับล้นออกไปด้านนอก ก็รับซื้อเหมือนกันนะครับอยู่ที่ลักษณะการล้นนะครับนี่นะครับถ้าแบบนี้ส่งรูปมาได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วมาดูอีกชนิดหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้รับซื้อแต่ว่าเพื่อนๆส่งกันมาเยอะนะครับ เหมือนตัวเนี้ยเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นการปั๊มเคลื่อนเหมือนกันนะครับก็จำนวนการผลิตเยอะ นะครับก็โอกาสเคลื่อนโอกาสตัวเนี้ยก็มีเยอะนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหมือนเคลื่อนน้อยๆแบบเนี้ย ก็หลายๆท่านก็เก็บสะสมแล้วก็บางช่องก็ ช่องอื่นๆนะครับที่เพื่อนๆส่งคลิปมาให้ผมดูก็ว่าช่องอื่นเขารับซื้อทำไมช่องนี้ไม่รับซื้อก็คือ ตัวนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับก็ ถ้าช่องไหนทำคลิปออกมาเพื่อนๆสามารถส่งไปสอบถามช่องนั้นๆได้เลยนะครับช่องผมนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่ารับซื้อแบบไหนนะครับเพื่อนๆอันนี้คือตัวอย่างนะครับหลายๆท่านมาดูอาจจะไม่เข้าใจอันนี้คือผมกำลังโชว์ตัวอย่างของเหรียญที่ไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็พอสังเกตเห็นได้นะครับว่าหัวเลข10มันหายไปนะครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็เคลื่อน นี่นะครับ น้อยๆแบบนี้ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับยกเว้นถ้าเคลื่อนมาเยอะแบบเนี้ยตัวหนังสือหายไปครึ่งหนึ่งหรือว่าหายไปแบบทั้งหมดอ่ะตัวนั้นอ่ะส่งมาได้นะครับอันนั้นรับซื้อนะครับ เนี่ยถ้าน้อยๆแบบเนี้ยก็คือยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับ อันนี้ก็น้อยๆนะครับ แต่ว่าพอสังเกตเห็นได้นะครับเพราะว่าหลายๆท่าน ก็พอเริ่มสนใจเรื่องเหรียญก็ความรู้สึกเหมือนผมตอนแรกๆนะครับก็คือจะสังเกตเหรียญทุกเหรียญนะครับจุดเล็กจุดเล็กๆจุดน้อยๆแบบเนี้ย ก็จะรู้ก็จะเห็นแล้วก็คิดว่ามันแปลกนะครับก็ ไม่ผิดนะครับที่ท่านคิดว่ามันแปลกนะครับก็มันแปลกจริงเพราะมันเคลื่อนนะครับแต่ว่ามันเคลื่อนยังไม่ถึงจุดที่ว่ามีราคาซื้อขายสูงในกลุ่มซื้อขายนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เคลื่อนนะครับ เนี่ยครับทับเลข10เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับนี่ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับมีพอดีผมมีตัวอย่างเหรียญผมเพิ่งได้มาเนี่ยผมทำคลิปไปแล้วเนี่ยครับถ้าเคลื่อนแบบเนี้ย ก็รับซื้อนะครับ เห็นไหมครับขอบนอกเนี่ยขอบนี้ปลิ้นออกมาเลยนะครับ เนี่ย นะครับถ้าเป็นเหรียญ10 บาท จะสังเกตได้ชัดที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะแยกเนื้อโลหะเป็น2ส่วนนะครับแล้วก็การเคลื่อนกันอะไรก็จะเห็นได้ชัดกว่าเหรียญปกติเหมือนกับ เนี่ยอันนี้ก็เคลื่อนนะครับเห็นไหมขอบเคลื่อนแบบนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆเหรียญนี้ตัวอย่างนะครับเหรียญนี้ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เคลื่อนแต่ไม่ได้รับซื้อนะครับก็มาชี้แจงนะครับว่าถ้าเคลื่อนเยอะๆแบบเนี้ยคือ รับซื้อนะครับเพื่อนๆก็ไม่อยากจะให้ยาวเยอะนะครับก็ขอ มาชี้แจงมาแนะนำให้ความรู้กันประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับไม่เกิน10 นาทีนะครับ นี่นะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับ เพื่อนๆแต่ว่าแบบนี้ส่งมาเยอะเลยนะครับผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ส่งมาเยอะจริงๆนะครับผมก็เลยมาทำคลิปเพื่อที่จะได้ส่งลิงก์ส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่สอบถามกันมานะครับได้ดูการดูคลิปคือเข้าใจง่ายกว่าผมพิมพ์ไลน์อธิบายเพื่อนๆนะครับ บางทีพิมพ์แล้วเพื่อนๆก็ไม่อาจบางท่านก็ไม่ได้อ่านนะครับก็ส่งคลิปให้นะครับ จะได้รู้นะครับมีภาพประกอบด้วยนะครับจะได้เข้าใจแบบทีเดียวกันเลยนะครับเราไม่ต้องเรียนรู้กันหลายๆครั้งนะครับนี่นะครับ แบบนี้ก็สะสมได้นะครับถ้าสะสมได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าจะขายนะครับทางช่องรับซื้อแต่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับชัดเจนนะครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ